สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Mona_Channel นะคะ ใครมีกระเป๋าใบโปรดที่เป็นแบบนี้บ้างไหมคะ เหมือนของโมนาใบนี้นะคะ เพิ่งใช้ได้มา ปีกว่าๆนะคะ ก็ขาดหลุดลุ่ย สีถลอกทำให้ดูเก่าไม่น่าใช้นะคะ ทั้งที่กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นยี่ห้อเกสที่โมนาซื้อมาจากเซ็นทรัลนะคะ ราคา 6,700 บาท แล้วก็ สภาพมันก็คืออย่างนี้ค่ะ ใช้ไปประมาณ1ปี ดูสิคะ สีทั้งถลอกทั้ง ขาดไปหมดเลยนะคะ โมนาเลยมาคิดดูนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ ซ่อมแซมแล้วให้มันดูดีขึ้นนะคะ ก็ไปดูใน IG นะคะ มันมีร้านที่ซ่อมกระเป๋าแบบนี้อยู่ แต่ว่าเป็นแบบกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ โมนาก็เลยส่ง สภาพกระเป๋าค่ะไปให้ช่างเขาประเมินดู เขาประเมินมา 1,800 นะคะ เกือบ 2,000 นะ ซึ่งกระเป๋าเราก็ไม่ได้แพงอะไรนะคะ โมนาก็เลยมาหาวิธีว่าจะทำยังไง ไอ้ครั้นจะทิ้งก็เสียดายนะคะ แล้วก็ เลยหาวิธีที่จะซ่อมเองนะคะ ก็ไปดูใน YouTube มานะคะ แล้วก็ไปซื้อน้ำยา ที่จำเป็นนะคะ เอามาทำเองนะคะ ดูสิคะ ตรง ถลอกปอกเปิกหมดเลยนะคะ การใช้งานแบบสมบุกสมบันมาก ในรอบ1ปีที่ผ่านมานะคะ มาดูกันนะคะว่าโมนาจะซ่อมกระเป๋าใบนี้ ได้ออกมาเป็นสภาพไหนแล้วก็ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มซ่อมนะคะ โมนาก็ซื้อน้ำยาพวกนี้มานะคะ ของยี่ห้อเมเปิลนะคะ 116 ก็จะมีทั้งน้ำยารองพื้นนะคะ น้ำยาทาขอบแล้วก็ น้ำยาขัดเงานะคะ ที่ซื้อมา โมนาซื้อมาจาก Shopee นะคะ ไม่รู้ใช้ถูกหรือเปล่านะคะ แต่ก็คือลองดู ลองซื้อมาดูนะคะ ดีกว่าจะหมดไป 1,800 ให้พ่อค้านะคะ อันนี้อันแรกเลยที่เราจะใช้ก็คือน้ำยารองพื้นนะคะ โมนาก็จะใช้น้ำยารองพื้นนะคะ ทาบริเวณที่มันเป็นรอยก่อนนะคะ ที่มันถลอกนะคะ ก็ ทารองไปก่อน โมนาไม่แน่ใจว่าเขาจะขัดหรือจะอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ในที่นี้คือเหมือนกระเป๋าใบนี้ข้างในมันเป็นผ้าค่ะ มันเป็นผ้าที่มันลุ่ยๆก็มันไม่ได้เป็นหนังทั้งหมดนะคะ ก็เลยทา มันนามีแค่คอตตอนบัดนะคะ เหมือนที่ดูใน YouTube เขาจะมีอุปกรณ์ของช่างซ่อมอะค่ะ ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เราไม่ใช่มืออาชีพเราก็หา เอาของตามภูมิประเทศที่หาได้อะค่ะ มาทำนะคะ ก็ทารองพื้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้โมนาจะทา2รอบนะคะ เราลองดูกันว่ามันจะออกมาเป็นสภาพไหนนะคะ เพื่อนๆเห็นหูหิ้วไหมคะ อันนี้คือมันรุ่ยออกมานะคะ ไอตัวขอบยางมันคือมันหลุดแล้วก็ ข้างในก็เป็นด้ายรุ่ยออกมานะคะ เดี๋ยวโมนาจะใช้กรรไกรตัดออกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเคลือบ ด้วยน้ำยารองพื้นนะคะ โมนาเพิ่งไปหาอุปกรณ์อันใหม่มานะคะ เอาเป็นพู่กันมาแทน cotton bud แทนนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ใช้ cotton bud ก็คือ อีตัวสำลีใน cotton bud อะค่ะ มันดูดซึม มันดูดเอาน้ำยารองพื้นไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ มันทำให้ ถูไปถูมาเหมือนสำลีจาก cotton bud จะมาติดกระเป๋านะคะ โมนาก็เลยใช้พู่กันดีกว่านะคะ แล้วก็ พอทารอบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะตั้งทิ้งไว้ 15 นาที แล้วโมนาก็จะมาทาอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ 15 นาทีเหมือนกันนะคะ ตอนนี้โมนาทาลงรองพื้น2รอบแล้วนะคะ ปล่อยให้แห้งแล้ว ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมา ทาสีขอบนูนกันนะคะ โมนาเลือกใช้สีดำนะคะ วันนี้ ก็จะทาทั้งหมด2ครั้งเหมือนกันนะคะ ครั้งแรกทาไปแล้วก็ ทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ พอแห้งก็มาทารอบ2นะคะ ใช้พู่กันเหมือนเดิมนะคะ ทา ตอนนี้โมนาก็ทาสีขอบนูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ2รอบแล้วแล้วก็ปล่อยให้แห้งสภาพก็เป็นประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่เรียบเหมือนช่างเขาทำนะคะแต่ว่าก็ น่าจะดูดีกว่าตอนแรกอยู่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะโมนาก็จะมาทาสีเคลือบเงานะคะ ทาสีเคลือบเงาก็ให้น้ำยามันติดทนนะคะแล้วก็ กันสีถลอกด้วยทำให้ กระเป๋าเราดูใหม่ขึ้นด้วยนะคะก็จะทาตรงบริเวณที่มีรอยที่เราทามาก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วก็ทิ้งให้ไว้ให้แห้งเหมือนกันนะคะ ตอนนี้โมนาก็ซ่อมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอามาใช้งานแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าตรงที่หลุดลุ่ยนะคะก็ได้รับการซ่อมแซมแล้วตรงที่ถลอกขาวๆ ก็ โดนทาสีจนเป็นสีดำหมดแล้วนะคะถึงแม้จะไม่ค่อยเรียบเหมือน ทางร้านเขาทำนะคะแต่ก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเราได้เยอะเลยนะคะ จาก 1,800 บาทนะคะโมนาซื้อน้ำยามาในราคา241 บาทนะคะ ประหยัดกว่ากันตั้งเยอะใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาแบบเดียวกับโมนานะคะแล้วก็ไม่ซีเรียสว่ามันต้องออกมาสวยงามนะคะเน้นประหยัดก็ลองทำเหมือนโมนาได้เลยนะคะเดี๋ยวโมนาจะทิ้งลิงก์ของ น้ำยานะคะจาก Shopee ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ